โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีชาวเกม GTA FiveM ด้วยนะครับ เราก็มาถึงกับในส่วนของ mod Boost FPS กันนะครับ ตัวนี้เป็น แอล สามสิบเก้า low พี ซี ดอท อาร์ พี เอฟ จับคู่กับ Delete Prop ถามว่า mod ตัวนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า mod แอล สามสิบเก้า เนี่ยลักษณะหน้าตาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขอขยายนะครับตัวเลข เอฟ พี เอส ขึ้นมาก่อนนะครับมา ตัวนี้ก็เป็น แอล สามสิบเก้า บวกกับ Delete Prop นะครับ เป็นการลบ ลบ prop ช่วยนั่นแหละ นั่นแหละ คือ mod นะครับ มันช่วยในเรื่องของอา ไม่ค่อยช่วยนะ ตัวเลข เอฟ พี เอส เพราะว่า เพราะว่าเซิร์ฟตัวเองเนี่ย ตอนที่ผมรันอยู่บนเซิร์ฟตัวเองตอนนี้เนี่ย มันตัน มันตันไปเรียบร้อย มันตันก็คือมันไม่ มันไปไม่ออกแล้วนะ ตัวเซิร์ฟเวอร์มันตันตัวเลข เอฟ พี เอส นะครับ มันไปไม่ออก แต่สิ่งที่เอ่อมันช่วยนะครับ มันช่วยเรื่องอะไรนะครับ อันนี้เนี่ย มันจะเหมาะกับการ์ดจอที่ไม่แรงนะครับ เพราะว่าการ์ดจอเนี่ยค่อนข้างกินน้อยนะครับ มันกินการ์ดจอน้อยนะครับ เนี่ยพวกนี้เนี่ยผมว่า เจ็ดห้าศูนย์ Ti นะครับ ลงไปเนี่ยผมว่าน่าจะชิวเลยนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันลบระยะ มันลบระยะนะครับ ตรงนี้เนี่ยเห็นไหม นะครับ มันลบระยะ ลบตึก ลบอะไรพวกนี้เนี่ย มันช่วย เอ่อถ้าการ์ดจอแรงๆผมว่าไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะว่ามันมันลบไปเยอะแล้วเนี่ย มันกินการ์ดจอน้อยนะครับ มันอาจจะทำ เอฟ พี เอส ไม่ได้เยอะนะครับ ก็อยู่ประมาณเนี่ยแหละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วแต่นะครับ ก็ ดูแล้วก็ ก็มันก็ช่วยได้แหละนะครับ ถามว่ามัน smooth มันลื่นไหม อันนี้ smooth กับลื่นหรือว่ากระตุกเนี่ยเป็นกับเซิร์ฟเวอร์นะครับ เป็นกับเซิร์ฟเวอร์โดยตรงนะครับ อันนี้ผมเปิดเซิร์ฟเอง test เองนะครับ มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับ ชิลนะ ถือว่าชิลเลยนะครับ วันนี้ก็ใครที่ฟังก็อาจจะเสียงแปลกๆ ช่วงนี้ก็หวัดลงคอนะครับ ไข้หวัดระบาดเลยนะครับ ช่วงนี้ก็นอนซมไปหลายวันเลยไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ ก็คิดถึงท่านผู้ชมทุกท่านนั่นแหละนะครับ ไม่อยากทิ้งกันไปไหนหรอกนะครับ อยู่ด้วยกันยาวๆนะครับ ก็ ยังมี mod ไปเรื่อยๆนะครับ ตราบใดที่เกม FiveM นะครับ ยังไม่เจ๊งนะครับ ผมก็จะทำ mod ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเขาจะปิดเกมนั่นแหละนะครับมา แล้วแต่โซนแล้วแต่ฉากนะ ถ้าแบบ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย มันลบ มันลบแบบเยอะมากเลยนะ อ่า เราดูไกลๆนะครับ ขอแคปแล้วกัน ถ้าเราดูไกลๆเนี่ย มันลบระยะโหดมากเลยนะครับ แบบนี้เนี่ย มันจะเหมาะกับแนว boxing ซะมากกว่า แนว roleplay เนี่ย ผมว่าไม่ค่อยแนะนำหรอกแบบนี้ นะครับ ก็น่าเสียดายที่ตอนนี้ ไม่มีตังค์เปิดเซิร์ฟนะครับ ผมพยายาม run เซิร์ฟบนคอมตัวเอง นะครับ มันก็เปิดไม่ได้ ถามว่ามันกินสเปคไหมการเปิดเซิร์ฟนะครับ มันไม่ได้กินสเปคนะครับ จริงๆ ตอนนี้ที่ผมนั่งดูเนี่ย ซี พี ยู run อยู่แค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ เครื่องเซิร์ฟเวอร์ ที่ผมทำนะฮะทำแล้วก็ไม่สำเร็จนะครับ กินแรมเครื่องแค่สองกิกเองนะครับ จริงๆแล้วเครื่องเซิร์ฟเวอร์มันอาจจะไม่ได้กินสเปคมากนะ ว่า ก็ถือว่าประมาณหนึ่งนั่นแหละนะครับไม่ได้กินอะไรหรอกนะครับ ชิล อืม ก็ประมาณนี้ อ่า เอ ฟ พี เอส ไม่หนีนะครับ เพราะว่าตัวเซิร์ฟเนี่ยมันตันนะครับ อันนี้พูดเลยนะว่าที่ เอ ฟ พี เอส มันไม่ได้เห็นแบบว่า สองสามร้อย อะไรพวกนี้เนี่ย มันตันละเซิร์ฟเวอร์มันตัน นะครับ มันปั่น เอ ฟ พี เอส ไม่ออกอ่ะ พูดง่ายๆนะครับ ตัวเซิร์ฟมันตัน อืม ลักษณะก็ประมาณนี้เลยนะครับนะ ผมว่า สูสีนะ ตอนนี้ที่ผมเห็นเห็นนะ ผมว่าเมืองฮาเร็มนะครับ roleplay สองจุดศูนย์ นะครับ เอ ฟ พี เอส แทบไม่ต่างกันเลยนะ ผมว่าเมืองฮาเร็มเนี่ยน่าเล่นนะครับ แต่คนก็กลับไม่เล่นซะอย่างนั้นนะครับ เป็นเมืองดีนะ เอ ฟ พี เอส ค่อนข้างดีเลยแหละนะครับ ผมว่าเป็นเมืองที่ เอ ฟ พี เอส ค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเมืองนี้ได้เปิดนะครับ ก็ ก็โอเคอะนะครับ บอกเลยว่าโอเคนะครับ ผมไม่การ mod ด้วยนะครับ เพราะว่าก็ไม่รู้จะการไปทำไมนะครับ ตายก็เกิดสามวิ เออ นะครับ อืม ชิล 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 สบายนะครับ การลง mod นะครับ มันดีที่สุดนะครับ เพราะว่าบางจังหวะที่เรานัวนะครับ หนักๆเนี่ย mod นะครับ มันช่วยเราได้นะครับ ไม่ใช่ว่าลงไปก็งั้นๆนะครับ มันช่วยเราได้นะครับ ถ้าคนมันไม่หนักเกินไป ถ้า เซิร์ฟเวอร์นะครับ มันไม่เน่านะครับ เซิร์ฟเน่าหรือว่าอาการ เอ ฟ พี เอส กระชากอะไรพวกนี้เนี่ย มันเป็นกับเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็เป็นกับเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ มันมีอยู่สองอย่างนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยนายกหรือว่าแอดมินประเทศเนี่ยเขาอาจจะไปเช่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่มันมี ซี พี ยู core และ thread น้อยก็ได้นะครับ มันก็อาจจะทำให้ lag นะครับ เวลาคนเยอะๆเนี่ยมันจะ lag นั่นเองนะครับ อ่ะ ชิว เก็บรถ นะครับ อ่า การการ process เนี่ย ซี พี ยู เนี่ยทำงานหนักนะครับ เครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ การแบบเหมือนเหมือนเรากดอะไรสักอย่างนะ กดอะไรสักอย่างนะ กด E กดอะไรย้ำๆน่ะ อันนี้ผมไปอัพมานะกระเป๋า กระเป๋าเนี่ยไปอัพมาแล้ว ก็ถือว่าสวยนะ สวยกว่าเดิมเยอะเลยนะ ผมบอกเลยว่าน่าเล่นกว่าเดิมเยอะนะครับ ตัวเซิร์ฟ อ่า คือมันเริ่มเข้าที่เข้าทางนะครับ น่าเสียดายนะครับ ก็อาจจะต้องใช้ งบอีก เยอะอ่ะ ผมว่าน่า ห้าพัน น่าจะอยู่นะครับ ถ้าจะเปิดเซิร์ฟนะ เช่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็บวก key เนี่ยก็คงจะประมาณ ห้าพัน บาทน่าจะเปิดเซิร์ฟได้นะครับ ก็มาเล่าส่วนอื่นๆเสริมแล้วกันนะครับ ไม่ได้อิงเรื่อง mod อะไรเท่าไหร่ ก็อย่างที่เราเห็นนั่นแหละ มันลดระยะ ก็มันลดการ์ดจอลงเยอะนะ ผมว่า มัน ก็คือแบบถ้าการ์ดจอไม่แรงเนี่ยอันนี้ช่วยได้เยอะนะครับถ้าการ์ดจอแรงๆเนี่ยอาจจะไม่เห็นผลนะครับแบบเนี้ยการ์ดจอวิ่งอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแทบไม่มีผลอะไรเลยลง mod ไปนะครับ เอ ฟ พี เอส ก็หลังที่เราเห็นนะครับมันก็วิ่งอยู่แค่นี้แหละเนี่ยมันตันแล้วเซิร์ฟเซิร์ฟมันตันเพราะว่าผมก็ไปอัปเดตนู่นนี่นั่นทำอะไรเพิ่มนะครับมันก็กิน เอ ฟ พี เอส เพิ่มมันก็เลยดูแบบว่าปั่น เอ ฟ พี เอส ไม่ออกเลยนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับยาวแล้วแหละเดี๋ยวเราไปดาวน์โหลด mod กันดีกว่านะครับก็ไปโอเคนะครับเราก็อยู่กันที่หน้าเว็บไซต์ Graphic by PI Gamer ตัวนี้เป็น แอล สามสิบเก้า low พี ซี ดอท อาร์ พี เอฟ นะครับก็ผมน่าจะยังไม่ได้ทดสอบเอาไว้ตัวนี้เป็นเป็นลบระยะนะครับมันยังมีต่อนะตอนที่ผมทำเนี่ย แอล สามสิบเก้า เนี่ยถือว่าเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับแต่ก็ไม่ท้ายสุดนะครับเดี๋ยวผมจะอัพที่เหลือลงมาให้หมดเลยนะเพราะว่า mod เนี่ยมันไม่ได้ดึงเข้าหน้าเว็บไซต์นะอีกเยอะพอสมควรครับแล้วก็มี mod ใหม่เข้ามาเพิ่มหรือว่าอะไรพวกนี้ก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็มากดดาวน์โหลดไปนะครับไฟล์ก็ไม่ได้ใหญ่นะครับเก้าร้อยห้ากิโลไบต์นะครับเล็กมากนะครับเป็นไฟล์ที่แบบเล็กก็จิ๋วอ่ะไม่ถึงหนึ่งเมกอ่ะแต่ความสามารถของเขาเนี่ยดีมากเลยนะอ่ะเปิดขึ้นมานะครับตรงนี้แสดงโฟลเดอร์แบบนี้ขึ้นมานะครับก็เราก็จะเห็น แอล สามสิบเก้า นะครับผมขึ้นมาคลิกขวานะครับจะ Copy หรือว่าจะ cut ก็ได้นะครับหรือว่าจะลากไปใส่ก็ได้นะผมจะ Copy แล้วกันนะครับแล้วก็ปิดไปนะครับมามาที่หน้า Desktop ของเรานะครับมาที่ไอคอน FiveM คลิกขวา Open File Location นะครับ FiveM Application Data แล้วก็มาที่ Folder Mod นะครับคลิกขวาเลือก Paste นะครับเพื่อวางไปได้เลยนะครับอีกหนึ่งตัวก็จะเป็นในส่วนของ Delete Prop นะครับก็ลงจับคู่กันแล้วเนี่ยก็ถือว่า เอ พี เอส น่าจะดีขึ้นนะแต่เซิร์ฟนี้เนี่ยเซิร์ฟที่ผมเปิดอยู่ตอนนี้เนี่ยมันตันนะครับมันตัน เอ พี เอส แล้วนะก็คือมันคอขวดที่ตัวประเทศเองนั่นแหละมันก็เลยไม่ได้เห็น เอ พี เอส ที่มันพุ่งขึ้นนะครับแต่ถ้าผมลงเมือง God of Story หรือว่าเมือง King of Town หรือว่าเมือง Harem Roleplay เนี่ยก็อาจจะได้เห็นตัวเลขที่มัน smooth หรือว่าดีกว่านี้เพราะว่ามันมีคนเล่นอันนี้มันไม่มีคนเล่นแล้วมันตันด้วยแล้วพูดง่ายๆว่าเซิร์ฟเซิร์ฟเน่าพูดง่ายๆเซิร์ฟตัวเองเนี่ยเน่านะครับก็ฝากเอาไว้เท่านี้แล้วกันครับเกี่ยวกับ mod นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เสียสละมารับชมแล้วกันฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับคลิปหน้านะครับอยู่กับ mod อะไรอีกอยู่กับอะไรก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันฝากดูด้วยแล้วกันนะครับก็ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ